เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันนะคะ ล่าสุดนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี อัปเดตข่าวดีแจกเงินสดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านคน ได้เงินหมื่นแน่นอนกันยายนนี้ โดยเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันนี้นะคะ ที่สยามพารากอนฮอลล์ชั้นห้า สยามพารากอนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นกล่าววิสัยทัศน์ในตอนหนึ่งก็ได้พูดถึงโครงการ ดิจิทัล Wallet เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท เท่าที่ทราบก็คือเรื่องนี้มีคนค้านเยอะนะคะ โดยนายทักษิณได้กล่าวถึงโครงการเงินดิจิตอล Wallet เท่าที่ทราบคือเรื่องนี้มีคนค้านเยอะเพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่จริงๆแล้ว ดิจิตอล Wallet เป็นการยิงนกสามตัวด้วยกระสุนนัดเดียว อันแรกคือกระตุ้นเศรษฐกิจและการใช้ระบบบล็อกเชนให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้แม่นยำชุ่มฉ่ำทั้งประเทศ แล้วคนไทยจะเข้าใจเทคโนโลยีและให้คนเข้าไปใช้ทุกบริการของภาครัฐ โดยนายทักษิณได้กล่าวด้วยว่านี่คือสิ่งที่เราหวังว่า ดิจิทัล Wallet จะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เมื่อมาถึงขั้นนี้ทางคณะกรรมการเล่าให้ฟังว่าเมื่อมีการตั้งงบปี หกเจ็ด เพิ่มเติม หนึ่งจุดสองสอง แสนล้าน บวกกับงบกลางอีก สองหมื่น กว่าล้าน รวมเป็น หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้าน ใช้ในเดือนกันยายน หกเจ็ด และแจกจ่ายให้กลุ่มเปราะบาง สิบสามจุดห้า ล้านคน และคนพิการอีก หนึ่ง ล้านคน รวมเป็น สิบสี่จุดห้า ล้านคน จะให้คนละ หนึ่งหมื่น บาททันทีในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นทันที และเมื่อถึงเดือนตุลาคมมีงบประมาณใหม่ออกมาก็จะคัดกรองคนที่ลงทะเบียนไว้ สามสิบ ล้านกว่าคนว่าใครได้ไปแล้วบ้าง ใครเข้าเกณฑ์บ้าง แล้วจ่ายที่เหลือ หากระบบเสร็จก่อนก็จะจ่ายผ่าน ดิจิทัล Wallet เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำ เพราะการใช้เงินสดไม่แม่นยำ นายทักษิณกล่าวนะคะ